พาข้าวเมียฝรั่งในต่างแดนพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อพริกปลาร้าผัด มา นี่เลย เอ้ยกินฮอตผักบ้านเฮาลูกสาวซื้อมะเขือมาให้นะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าทอดไส้กรอกทอดไข่ หลังจากไปนวดมายังไม่ได้กินข้าวเนาะตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะคะ จะบ่ายโมง น้ำพริกผัดที่ผัดไว้ดัดแปลง คุณลูกสาวบอกว่าจะแวะเข้ามาเอายังไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ ข้าวร้อนๆเราก็จะใส่คลุกลงไปแบบนี้เลย ขนมหวานเตรียมไว้แก้เผ็ด ทำไงอ่ะดูพี่ก็มีมะเขือหืนมาให้ด้วยนะเอามาฝากเมื่อวานนะ ขนมหวาน ได้ข้าวโพด กระปุกเนาะก็เอาใส่เนยแล้วก็เกลือ อุ่นไมโครเวฟร้อนๆเหมือนบ้านเราที่ไปซื้อ ข้าวโพดในห้างที่เขาใส่เนยเกลือนะคะ ทำเองได้อร่อย วันนี้ขี้เกียจทำกินไปเปิดตู้เจอไส้กรอก เอาไส้กรอกมาจิ้มปลาร้าเลย คนไทยเราอ่ะ กินง่าย ทำอาหารฝรั่ง ให้สามีทอดหมูทอดเนื้อเนาะแต่ยายจ๋าไม่กินเนื้อนะคะ เราก็เอามากินกับข้าวถ้ามีน้ำพริกแบบเนี้ย นะ อันนี้ผัดเนี่ยจะอยู่ได้นานนะคะเดี๋ยวจ๋าจะไม่แช่ตู้แข็งเนาะ ก็จะใส่ตู้เย็น เผื่อพี่ๆมาหาก็จะได้แบ่งๆกันไปกิน เผ็ด แบบ ถึงจะผัดแล้วรสชาติก็ไม่ได้อ่อนเลย เพราะยายจ๋าตำมาแบบโหดนะ กินทอดบ้านเฮา เอาจริง กลับมาแล้วไม่ได้ไปทำงานเนี่ย รู้สึกเริ่มเบื่อแล้วนะคะ แต่ต้องไปปฏิบัติไปดูแลตัวเองเนาะ อาทิตย์ละ3 ครั้งเดินไปนวด ไปยืดเส้นต้องเรียกว่ายืดเส้นเนาะ ถ้าไม่เรียกว่านวด จัดเส้นอะไรอย่างเงี้ย ตาม ที่เขากฎเกณฑ์ของเขาที่การดูแลนะคะ กินวิตามิน ของเราก็คือแจ่วปลาร้า มันก็จะลดความเผ็ด ลงนิดนึงจาก แจ่วปลาร้าดิบนะ แบบดิบ ถ้าจะเอากินไว้นาน ตัวยายจ๋ายังไม่ได้แพ็คเลยนะคะถุงใส่อยู่ในตู้เย็นอีก ใน โรงรถเนาะในโรงรถจะมีตู้เย็นสำหรับอาหารไทยเรา เดี๋ยว จะต้องแบ่งเป็นถุงเล็กๆแล้วเข้าตู้เย็นตู้แข็งนะคะถ้าจะเอาไว้แบบนั้นแต่ถ้าผัดอย่างเงี้ย ก็จะอยู่แบบนี้ได้นานเลยเป็นเดือนๆ กลิ่นปลาร้าบ้านเรากินยังไงฟินอ่ะมันไม่เหมือนกับที่เราจะมาซื้อเป็นกระปุกหรือเป็นขวดหรือซื้อของที่นี่นะคะ ของที่นี่เขาก็จะเค็มเนาะมันก็จะไปอีกแบบนึง มาก็จะซื้อเป็นปลาร้าสุกกินมากกว่าที่นี่ ปลาร้าดิบนี่กินของที่บ้าน <laughs> อันนี้มะเขือพี่เขา พี่ใหญ่ซื้อมาฝาก ของสวนที่นี่นะปีนี้กรอบนะเนี่ยแดดดีนะคะเพราะบางปีถ้าแดดไม่ดีเนี่ยเขาจะเป็นเหมือน ไส้ขาวๆเขาจะไม่กรอบเนาะมันเกา เขาเรียกว่ามันจะเป็นแบบนี้ มันแดดไม่พอแต่ปีนี้แดดร้อน มะเขือ ถือว่ากรอบแก่น เลยอ่ะ นี่มะเขือร้านแขก แบบนี้ถือว่าได้ดีเลยนะคะ มันจะแก่นิดนึงแบบนี้จะชอบกิน อร่อย เข้าไปร้านแขกนี่จะเห็นหน้าจะรู้เลย <laughs> เห็นหน้าถ้าเจอผักเก่าถ้าเห็นหน้าเรานี่มองหน้าปั๊บ มีไหมมีไหม <laughs> ลูกสาวไปบอกกดกล้องเดี๋ยวนี้ ขาโจซื้อผักเยอะ ซื้อผักเพื่อนฝากเพื่อนนะ ลูกสาวไปเจอพริกสวยมากแต่ว่า พริกสดยายจ๋าเพิ่งเหมามา หนึ่งกล่องก่อนไปเมืองไทยเนาะปีนี้ไม่ได้พริกสดมาจากเมืองไทยก็ไม่กังวลนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ร้านแขกเขาจะมีมาเป็นบักๆเลย เผ็ดเหมือนกัน ยิ่งถ้าไปร้านแขกแล้วนาง มีแช่ตู้แข็งไว้นะเพราะบอกเขาไว้เนาะ จะรีบออกมาให้อย่างไวเพราะไม่มีคนอื่นเอาแต่รอบนี้บอกให้ เด็ดขั้วนให้ด้วย ทำความสะอาดให้ด้วยก่อนเอาเข้าตู้แข็ง นางบอกโอเค <laughs> ทั้งผัวทั้งเมียนะคะร้านแขก เขาบอกว่าขอบคุณนะที่แนะนำเพราะว่าผักบางทีเขาซื้อมามันแห้งมันเหี่ยวแล้วไม่มี คนซื้ออย่างมะเขือเหี่ยวเจ๊จ๋าก็ไม่เอานะคะ ให้ฟรีก็ไม่เอานะ <laughs> กินของใหม่ มะเขือ มันเหมือนมาจากเอเชียบ้านเราอาจจะมาจาก มารุโกมารุกันเนาะแต่ว่า ผักชีลาว กลิ่นเขาจะอ่อน มันก็ไม่ค่อยหอมฉุนเหมือนบ้านเรา พริกเป็นก้อนๆเนาะ มะเขือยายจ๋าชอบกินสดนะฮะ ไม่ค่อยชอบกินต้มเท่าไหร่ แซ่บนัว นี่แหละที่บอกว่าทุกครั้งที่ไปเมืองไทย สิ่งที่ ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันแตกต่างกันมากถึงแม้ที่นี่จะมีปลาร้า หรือจะตำที่นี่ก็ตามนะ มันไม่ได้ความฟินมันไม่ได้ความเรียกอะไรรสชาติปลาร้าบ้านเราอะ <laughs> เอาจริงกินก็ไม่กี่อย่างนะ ก็ชอบแบบเนี้ย
Wie viel Fischkon oder
บ้านเราปลาสดๆหมกสดๆเก็บผักใหม่ๆสดๆ มันฟินแตกต่างกันมาก อย่าบอกว่าไม่เผ็ดนะ เอาจริง ขาดความเผ็ดไม่ได้มื้อหนึ่ง วันนึงได้เจอแซ่บๆมื้อหนึ่งนี่ก็โอเคนะฮะ กรอบ พี่เข้ามาฝาก เดี๋ยวนี้ยุโรปเรา หน้าร้อนผักก็ไม่อดนะ หากินได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนนะคะ ถึงมันจะแพงคนไทยเราก็กินเนาะ <laughs> แต่ถ้ากินไทยล้วนๆนี่บอกเลยจนนะอยู่เมืองนอกอ่ะ ลูกนี้สวยมาก มันต้องกินผสมนะคะ ดัดแปลง เพราะว่าผักหน้าร้อน สวนในเบลเยียมมี3สวนเลยนะ เวลาเขาจะมาขายก็คือจะงานวัด หรืองานตลาดนัดแล้วเขาก็จะมาส่งที่ร้านไทยในเมืองร้าน ก็จะได้กินผักถูกหน่อยช่วงหน้าร้อน สะใจ ยิ่งเผ็ดยิ่งตักใส่ นี่แหละเขาบอกว่าคนโตอ่ะ บอกยาก <laughs> เลี้ยงคนแก่ถึงบาปอ่ะดุมากก็ไม่ได้นะ <laughs> นี่เลยนะฮะ ความรู้ว่ามันเผ็ด แต่ก็ยังกินอยากกินแบบสะใจอ่ะ ไม่สะใจไม่กินอ่ะ แล้วก็ไปแสบท้อง เย็นวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรให้ฝรั่งกินนะ เมื่อวานนี้ปล่อยให้เขาทำกินเองนะ เขาจะมีอาหารของเขาเนาะซื้อไก่ไงเมื่อวานเด็กกินไก่กับข้าว โอ๊ะป๊าป๊า กินไก่กับมันบด วันนี้ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยววันนี้ให้เขากิน เนาะให้สามีกินลองชิม เอา สันหลังหมูออกไว้แล้วแต่ยังไม่มีลูกชิ้นนะคะ จ๋าไม่ทำลูกชิ้นเลย ว่าจะทำลูกชิ้นไก่ก็ยังไม่มีอารมณ์ มันกระเทินนะคะไปนวดด้วยเนาะ วันนัดนวดตอน 11 โมง วันนี้ดูมืดครึ้มๆ ฝนลินๆเดี๋ยวจะต้องเดินไปแอบดูเด็กสองคน ยังไงเอาว่ากันอีกที หนูจะปล่อยนางนะคะวันเมื่อวานแอบไปดูแล้ว ปล่อยให้นางเดินมาคอยดูว่าเวลาเดินกลับ ถึงบ้านจะนานไหม เล่นกันมาสุดทางอะเนาะ
Willst du lieber so einen Kühlschrank oder was, oder was willst du? Lieber die eine Bratkartoffel oder
วันนี้มีเสื้อยัดพร้อม เสื้อกันฝนนะ ลมพร้อมทั้งคู่นะคะ
Wenn man eine Käse
กินแบบนี้แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วเนาะ บ่ายแล้วเนาะ
Dann die aussuchen.
อิ่มแล้วจะไปกินยา กินยากัดกระเพาะนะครับ
Die
หมอให้ยาเพิ่มมาอีกตัวนึง เข้าใจ มะเขือพูดถึงกรอบๆสดๆมีน้ำพริก รุ่นนี้กำลังดี เหลืองนิดๆนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อยู่เมืองไทยเหมือนกินข้าวจานเล็ก แต่อย่าลืมนะว่าของกินเยอะ แล้วก็กินทั้งวัน <laughs> มาอยู่นี่ กินข้าวจำบ้าจานใหญ่ เหมือนกินครั้งเดียวทั้งวันนะคะ มืดมาอย่าเพิ่งตกนะ น่าจะตกก็ให้ตกก่อนเนาะ เดี๋ยวเด็กช่วงเด็กเลิกเรียนก็เปิดฟ้าให้หน่อย เด็กเดินถึงบ้านก่อนนะ <laughs> มาต่อด้วยข้าวโพดร้อนๆ เค็มๆมันๆ เฮ้ยจะใส่เนยกับเกลือ คิดถึงเมืองไทยเวลาไปโรงหนัง ร้อนพี่น้องค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ